นี่คือเรียลลิตี้เกมที่มีผู้เข้าแข่งขันมากที่สุด บนพื้นที่การแข่งขันที่ใหญ่ที่สุด เพื่อค้นหาชุมชนชาวนาต้นแบบที่ดีที่สุด Farm Channel ร่วมกับกรมการข้าว และโตโยต้าเสนอ รายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบ ครั้งแรกของประเทศไทย กับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองครับ ในวันนี้นะครับทางทีมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานมอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ได้มีเจ้าหน้าที่เดินทางเข้ามาครับ เพื่อที่จะอบรมให้ความรู้ในการสำรวจแปลงนา เพื่อที่จะตรวจดูระบบนิเวศของแมลงที่อยู่ในนาข้าว บรรยากาศจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
ขอพาท่านผู้ชมมาศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีกันอีกครั้ง วันนี้ทางศูนย์ข้าวชุมชนก็ได้เชิญทางนักวิชาการมาแนะนำการสำรวจระบบนิเวศในแปลงนากัน
ก็สวัสดีนะครับทุกคนผมชานนท์นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการสำรวจแมลงเกี่ยวกับระบบนิเวศในนาข้าว มีใครเคยเข้าโรงเรียนเกษตรกรมาก่อนบ้างไหมครับ มีต้องถามประมาณปี
ไม่ได้เข้ามาตอนนั้น
พศอะไรครับ ประมาณ
ตั้งแต่ประมาณสิบปีที่แล้ว
สิบปีที่แล้ว
นานแล้ว
เอ๊ะแสดงความจำแน่น
ทำไมคะ
สิบ
สิบปียังจำได้ใช่ไหม
สิบปีแล้วยังอยู่
สิบปีจำได้
ตอนนั้น แต่จำแมลงไม่ได้แล้ว พอได้อยู่ได้เพลี้ยได้แมลงสิงอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับการสำรวจแมลงนะครับสำรวจระบบนิเวศในนาข้าวนะครับ โดยที่ว่าเนี่ยเราจะดูตัวศัตรูธรรมชาตินะครับศัตรูข้าวแล้วก็พวกโรคพืชต่างๆนะครับ โดยที่ว่าให้เกษตรกรเนี่ยสำรวจในพื้นที่นาตัวเองนะครับ เพื่อที่จะได้สำรวจสถานการณ์ของระบบนิเวศนะครับ โดยที่ว่าดูว่าศัตรูข้าวมีมากน้อยแค่ไหนศัตรูธรรมชาติมีมากน้อยแค่ไหนแล้วสามารถควบคุมกันได้หรือไม่นะครับ
สร้างก็มีนอนกอ นับจำนวนต้นที่ถูกทำลายในแต่ละจุด สี่ก็มีโรคไหม้สำรวจการเกิดโรคในแต่ละจุดถ้าพบถ้าพบใส่ถ้า
ใส่หนึ่ง
ใส่หนึ่งไม่พบใส่ศูนย์ห้ามีหนูสำรวจร่องรอยการทำลายในแต่ละจุดพบใส่พบใส่หนึ่งไม่พบใส่ศูนย์หกก็มีห้อยเชอรี่ กลุ่มไข่นับจำนวนกลุ่มไข่ในบริเวณรอบจุดสำรวจหนึ่งตารางเมตร เจ็ดหอยเชอรี่ที่เป็นตัว นับจำนวนต่อหอยในบริเวณรอบจุดสำรวจหนึ่งตารางเมตร แปดก็มีเพี้ยไฟ นับจำนวนเพี้ยไฟโดยเคาะลงบนกระดาษ สีขาวอ่ะ ศัตรูธรรมชาติที่ทุบที่ที่กินศัตรูข้าวอ่ะแล้วมีพวกดงดินพวกแมงมุมพวกนี้ที่ ที่ที่เก็บพวก กินพวกเพี้ยกระโดด
ดูเหมือนว่าระบบนิเวศในแปลงนาจะมีทั้งแมลงเป็นศัตรูข้าวอยู่หลายชนิด แล้วถ้าเยอะขนาดนี้นาข้าวไม่เสียหายกันหรือครับนั่น ไปดูกันต่อครับว่าพวกเขาสำรวจอะไรกันอีกบ้าง
ศัตรูธรรมชาติก็จะมี สิบสี่มีมวลเขี้ยวดูดไข่ ก็นับจำนวนรอบจุดสำรวจพื้นที่หนึ่งตารางเมตร สิบห้าก็จะมีดวงเต่าตัวห้ำ นับจำนวนรอบจุดสำรวจพื้นที่หนึ่งตารางเมตร สิบหกก็มีมวลจิงโจ้น้ำนับจำนวนรอบ จุดสำรวจพื้นที่หนึ่งตารางเมตร
เพื่อไปดูไปสำรวจเนี่ยเราจะเห็นระบบนิเวศได้มากนะครับแล้วก็ ต้องให้เขามีความรู้ในเรื่องการจดบันทึกและการทำให้เป็นระบบแล้วจะสามารถมาดูได้ว่า เอ้ยมีตัวนี้ระบาดนะน่าจะ อ่าเขาเรียกว่า ป้องกันกำจัดได้ทันเพราะส่วนใหญ่ชาวบ้านหรือชาวนาทั่วไปเนี่ย มีการสำรวจทุกวันแหละแต่ไม่มีการทำให้เป็นระบบแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ ในการสำรวจวันนี้ไม่ทราบว่าแปลงข้าวจะเป็นแปลงข้าวขนาดใหญ่หรือเล็กนะครับแต่ผมบอกก่อนว่าส่วนใหญ่นะครับในแปลงขนาดเล็กเนี่ย เราจะใช้วิธีการโฉบ เป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะ
โฉบใช้สวิง
ใช่ใช้สวิงโฉบนะครับโดยที่ว่า ในการใช้สวิงโฉบเนี่ย เราจะเหวี่ยงไปใช่ไหมครับแล้วเราก็พับ พอสุดปุ๊บเราก็จะหักอย่างนี้ เพื่อให้แมลงเนี่ยไม่ออกจากตัวสวิงโฉบนะครับบางคนไม่เข้าใจก็เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวานะครับโอกาสที่ เราโฉบมามันจะหลุดก็สูงนะครับ พอโฉบเสร็จปุ๊บให้เราหักหักพับ แล้วเราเหวี่ยงกลับก็เปิดแล้วก็หักพับเหมือนกันมันจะ ตัวแมลงเนี่ยจะอยู่ในตัวสวิงโฉบตลอดนะครับ นะครับในกรณีที่ข้าวยังไม่ออกรวงหรือแปลงยังเล็กอยู่นะครับเพราะว่าเวลาต้นข้าวเนี่ยเราเหยียบไป หักหรือล้มก็จริงเดี๋ยวมันจะกลับมาฟื้นมาได้นะครับแต่ถ้าออกรวงแล้ว นะครับเราก็ต้องสำรวจเป็นจุดอย่างที่บอกว่าสิบจุด นะครับโดยที่ว่าให้ดู หนึ่งต้นหนึ่งกอใช่ไหมครับกับแมลงศัตรู ธรรมชาติบางชนิดเราต้องดูบริเวณรอบหนึ่งหนึ่งตารางเมตร
ก็ต้องต้องไปสำรวจในแปลงดูก่อนว่า ว่าศัตรูธรรมชาติศัตรูข้าวอะไรมันเยอะพอกัน ควรจะฉีดยาไหมควรจะเฝ้าระวังหรือควบคุมอะไรเงี้ย คือถ้าในแปลงศัตรูธรรมชาติเยอะกว่าศัตรูข้าวน้อยก็มันก็สามารถควบคุมกันได้เอง
หลังจากแนะนำการสำรวจระบบนิเวศในแปลงนาแล้ว อีกสักครู่ไปชมการโฉบแมลงและเก็บเอามานับจำนวนกันครับ The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับมาในช่วงที่สองนะครับของการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบ ครั้งแรกของประเทศไทยกับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองครับ หลังจากที่ผู้เข้าแข่งขันได้รับการอบรมให้ความรู้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับ ที่พวกเขาจะต้องลงสำรวจแปลงนาของตัวเอง เพื่อที่จะตรวจดูระบบนิเวศ และแมลงเหล่านี้จะส่งผลกระทบอย่างไรต่อต้นข้าวของพวกเขา ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
หลังจากนักวิชาการได้แนะนำและให้เกษตรกรอ่านโจทย์ที่ตั้งไว้แล้ว ก็ลงแปลงนากันเพื่อสำรวจจริง ดูท่าจะโฉบแมลงกันจนเพลินนะครับนั่น
ของพี่เวนเด
ยังยังไม่ได้ยังยังไม่ได้ว่าเลย
ตัวไอตัวยาวๆเนี่ย
อะไรล่ะตัวอะไร นี่ตัวอะไร
มันไม่น่าจะใช่
ดวงก้นกระดกไม่ใช่เหรอไม่ใช่หรอก
ไม่น่าจะใช่ ไม่น่าจะใช่
ก้นกระดกมันดำๆออก
เพราะด้วงกระดกมันมีอยู่ในนี้
แดงๆตัวดำๆแดงๆมันเป็นเกาะๆอยู่จำได้อยู่
ใช่ไหม แต่นี่มันเหมือนไม่ใช่ด้วงกระดกเราก็ไม่รู้ชื่อ
แมงแมลงห้างมีบมันก็ไม่ใช่
ไม่มีไม่มี
แต่เยอะซะด้วยแมลงหางหนีบไม่มี
ไม่มีครับ
มีแมลงวันนี่
อะไร
เมื่อวานมีสองตัวแต่
แมลงวันครับ เป็นศัตรูธรรมชาติหรือเป็นศัตรู
แมงวันป้ามีตัวหนึ่งแหละแน่เลยชัวร์
อ่า จดก่อนนะครับ
แมลงวันกี่ตัว
ผมมีผมมีสองตัว
ต้องใช่ไหม
เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลมันก็กัดต้นข้าวดูดน้ำเลี้ยงข้าวอ่ะช่วงที่ว่าข้าวกำลังตั้งท้อง ถ้ามันลงเยอะๆมันก็ทำลายข้าว ดูดดูดน้ำเลี้ยงข้าวจนแบบ เลือดตะลวงแห้งอยู่งั้นน่ะเร็วกินเร็วมากศัตรูธรรมชาติของเพี้ยเหรอ แมงมุมก็กินนะ
แมงมุมก็กินเพี้ยเหมือนกัน
แมงมุมก็กินนะพวกพวกพวกดวงดินพวกนี้ก็ก็ก็กินนะ
มาดูศัตรูข้าวมั่ง มีอะไรบ้างครับศัตรูข้าว เพี้ยมีไหมครับ เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลไม่น่าจะมีนะ มีไหม
ไม่เจอครับ
อ่าเพี้ยจักจั่นเขียวแล้วครับ มีไหมครับ
มีตัวเงิง
อ่านี่นี่นี่
นี่นี่นี่ตัวหนึ่ง
หลักฐานที่เห็นครับอันนี้อ่ะ
ทำไมไม่บอกว่ามีอยู่ก้นอีก
นี่อีกเพี้ยจักจั่นสีเขียว
ของพี่เวนน่ะ
เพี้ยจักจั่นลักษณะตัวจะเป็นสามเหลี่ยม นะครับให้ดู
หนึ่ง สอง
ปีกรวมกันมันจะโค้งขึ้นเหมือนสามเหลี่ยมเขาเรียกเพี้ยทั้งหมดนะครับแต่เพียงแค่ว่า
ห้าตัว
ลักษณะที่ สีเขียวเหมือนตัวจักจั่นตัวใหญ่ๆ นะครับเป็นตัวลักษณะเหมือนจักจั่นตัวใหญ่เขาเรียกเพี้ยจักจั่น
ห้า
ให้ขีดโน้ตไว้ว่าเป็นศัตรูข้าวที่กัดทำลายข้าวเรานะครับ
หมายเหตุไว้นี่ศัตรูข้าว
อ่า
ศัตรูข้าว
ศัตรูข้าวนะครับ
ตอนนี้มันสรุปไอ้ศัตรูข้าวมีเท่านี้
มี อ่าอันนั้นศัตรูเมื่อกี้ศัตรูธรรมชาติ
ศัตรูธรรมชาติมีเท่านี้
อันนี้ศัตรูข้าวเพิ่งจะเป็นตัวแรก
ศัตรูข้าวเนี่ยคือคือเพียจากการสีเขียวเนี่ยศัตรูข้าว
นะครับ ใช่มันจะกิน น้ำเลี้ยงจากต้นข้าวเป็นอาหาร นะครับ
หลังจากโฉบเมื่อนำมาดูและตรวจสอบลองไปชมกันครับว่าผลที่ได้มาระบบนิเวศแปลงนานี้เป็นอย่างไรบ้าง
นะครับว่าเราไม่ต้องใช้สารเคมีศัตรูธรรมชาติ
สามารถควบคุมศัตรูข้าวได้
เรา มีมากกว่านะครับคือสามารถควบคุมศัตรูข้าวได้นะครับถือว่าอยู่ในระบบนิเวศที่
มากกว่า เวทเลยนะ
สมบูรณ์นะครับส่วนโรคแมลงก็ไม่มีนะครับ
ปล่อยต่อ
เพียงแค่ว่าแต่ข้อสังเกตวันนี้อย่างหนึ่งนะครับที่น่าสงสัย นะครับให้เราลองดูอาจจะผิดพลาดหรือเปล่าผมไม่มั่นใจ
นอนไม่มี
ก็คือศัตรูธรรมชาติมีเยอะ แล้วศัตรูข้าวเรามีน้อยแล้วมันกินอะไร เป็นอาหารนะครับเดี๋ยวเราต้องเช็คดูอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะว่าศัตรูธรรมชาติมีมากเกินปกติ นะครับ จริงๆแล้วการสำรวจนะครับทุกคนเนี่ยสำรวจทุกวันอยู่แล้วอย่างป้าไปดูแปลงนาป้าดูต้นข้าวไหม
แวกโคน
ป้าดูแหวกโคนดูนู่นดูนี่นั่นคือการสำรวจแต่เราไม่เคยมีการนับ
ใช่
เราแค่ดูว่า
ดูมีอะไร
มีเพี้ยกระโดดไหมมีนู่นกินไหมมีหนอนไหม
ก็อย่างที่นักวิชาการบอกครับว่า
แต่เราสำรวจว่าแต่เนี่ยเป็นการ
มันน่าแปลกตรงที่แมลงศัตรูธรรมชาติมีมากกว่าแมลงศัตรูข้าว
ดู
องต้องมันตรวจแปลงนากันหน่อยนะครับ
ความเรามาก การใช้สารเคมีนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราเนี่ยจะไปดูแปลงนาสำรวจปุ๊บเห็นแต่แมลงเอ้ยรู้ว่าเป็นแมลงเราก็พ่นสารเคมีอย่างเดียวเลย เพราะว่าในศัตรูธรรมชาติหรือศัตรูข้าวก็ตามที่อยู่ในแปลงนาเนี่ย เขาสามารถควบคุมได้ตามระบบนิเวศที่เขามีตามธรรมชาติแต่ถ้าเราไปฉีดพ่นสารเคมีเข้าไปเนี่ย มันไม่ได้ตายแค่แมลงศัตรูข้าวอย่างเดียวนะครับศัตรูธรรมชาติที่อยู่ในแปลงนาเนี่ย ก็ตายไปด้วยเท่ากับว่ามันก็เพิ่มความเสี่ยงหรือโอกาสที่ทำให้เกิดการระบาดของแมลงศัตรูที่มันอพยพอย่างพวกเพี้ยกระโดดได้หรือเพี้ยไฟได้ที่มากับลมนะครับเราก็ได้ไม่มีตัวศัตรูธรรมชาติคอยกำจัดมันอยู่เลยนะครับดังนั้นการใช้สารเคมีเนี่ยเราต้องสำรวจแปลงนาแล้วก็ดูก่อนนะครับก่อนที่จะ ลงมือหรือตัดสินใจใช้สารเคมีนะครับ และอย่างการใช้สารเคมีเนี่ย โอกาสที่จะมีสารตกค้างอยู่ในผลผลิตเราก็สูงนะครับ
ถ้าฉีดยาค่ะยาเคมีมากๆนะฆ่าแมลงมากมันก็ทำให้ตัวที่มีประโยชน์ ศัตรูธรรมชาติ ตายก็ก็ก็คิดจะลด คือถ้ามันไม่รุนแรงเกินถ้าธรรมชาติควบคุมศัตรูข้าวได้ ศัตรูธรรมชาติควบคุมศัตรูข้าวได้นะเราก็จะไม่ไม่ใช้ยาเคมี
The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับมาติดตามกันต่อนะครับกับการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทยกับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองครับ คุณคาแวนคำดีประธานศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานมอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีแห่งนี้นะครับถือเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสำคัญและมีความสามารถในการประดิษฐ์เครื่องมือทางการเกษตรด้วยตัวเองครับและวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้นรายละเอียดจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ
ช่วงนี้เราขอแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักประธานศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานมกันครับเราไปตามติดกันครับว่าเขาทำอะไรบ้างในแต่ละวัน
เพชร เป็นไงบ้างกล้าดีไหม
อะไรครับ
กล้าดีไหม
ดีครับ
กล้าดีดูไง
ดูรากครับ
รากขาว
ครับผม
คุณมีอยู่นี้ดำเนี่ย
ดำของคุณอมครับ
อ๋อ อ๋อ
ต้องการ
อันนี้ดำของสมาชิกเราเลยครับของ ของป้าแชลม
อ้าว
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะวันนี้เอาไปกี่โล
นี่ นี่เหรอที่ไหนครับ
เมื่อวานดำเมื่ออันนั้นหมดไปสามร้อยหนักฟ้าเรือเรืออยู่ห้าสิบค่ะ หกไร่อ่ะ
วันนี้เสร็จไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจครับ ถ้าไม่เสร็จก็ต่อพรุ่งนี้ครับ
เริ่มจากที่ผมชอบคิดชอบพัฒนา แล้วก็ ศึกษาเรื่องเรื่องนาดำเพื่อทำยังไงจะลดต้นทุนเพื่อทำยังไงจะชนะธรรมชาติเอาธรรมชาติมาจัดการธรรมชาติคือ เราได้ต้นข้าวจากนาดำแล้วเราก็ชนะ วัชพืชได้ส่วนหนึ่งแล้ว ทีนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของศูนย์ข้าวชุมชนเพราะว่าในใจเราคิดอยู่แล้วว่าเราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นชุมชนเพื่อเป็นชาวเพื่อชาวบ้านทั่วไป ก็เลยเป็นจุดจุดเริ่มต้นของการตั้งศูนย์ข้าวชุมชนครับ
อ้าวพี่แบนสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับ เป็นไงบ้างครับพี่ งานที่เราเอามาเผยแพร่ให้ดูเป็นไงบ้างครับ
อ๋อตั้งแต่อาจารย์ทำสำเร็จมาก็ใช้ตั้งแต่นั้นมาเป็นอะไรที่ลงตัวมากอาจารย์ ผมมาทำนาดำด้วยทุกวันนี้ไม่ต้องใช้รถไถเดินตามแล้วก็ใช้รถไถรถแทรกเตอร์แบบนี้ทีเดียวจบเลย
โอ้ดีครับ ยินดีด้วยนะครับสำหรับ การเอานวัตกรรมมาใช้เกิดประโยชน์จากชาวนาโดยตรงเนาะ
ครับ
ครับ
ลุงลุงไม่เลอะแล้ว
ดีครับ
ลุงชอบครับ
รู้จักกับพี่คาแวนมาเป็นเวลาสิบ สิบกว่าปีแล้วที่ทำงานวิจัยร่วมกันมานะครับ เพราะว่าพี่คาแวนเป็นเกษตรกรหัวก้าวหน้าคนหนึ่งที่กล้ารับเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งบางครั้งยังไม่เคยเห็นด้วยซ้ำไปว่าเทคโนโลยีนี้จะนำมาใช้ในนาและเกิดประโยชน์หรือเปล่า แต่เขากล้าที่จะเสี่ยง กับกับการใช้เทคโนโลยีนะครับ ซึ่ง การเสี่ยงนั้นนะครับ ก็เป็นการเสี่ยงที่คุ้มค่าในหลาย ๆ ประเด็นนะครับว่า มันนำเทคโนโลยีมาใช้แล้วเกิดประโยชน์ได้จริง ๆ นะครับ นอกจากนั้น เสี่ยงนำมาใช้ในนาตัวเองแล้ว ยังเอาไปเผยแพร่ให้เกษตรกรที่เป็น เกษตรกรเครือข่ายได้ได้ใช้งาน ให้เกิดประโยชน์ในการเข้าใจถึงเครื่องจักรกลเกษตรในวงกว้างด้วยนะครับ
ถือได้ว่าพี่ขาแวนเป็นเกษตรกรหัวก้าวหน้าคนหนึ่งก็ว่าได้ แล้วทางเพื่อนๆและคนรอบข้างคิดว่าพี่ขาแวนเป็นอย่างไรครับ
พี่คาแวนคำดีก็เป็นประธานที่ หนึ่งมีความคิดการพัฒนา ทำเอาวิวัฒนกรรมทันสมัยมาเข้าร่วมในการทำนาหรือในการผลิต
การดูแลเหรอครับก็ เขาก็ดูแลทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องงานเรื่องเงินทองอะไรเงี้ยเกิดขาดเหลืออะไรก็คุยกับเขา
เขาชอบช่วยเหลือชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยใครเข้ามาหาเขาก็ถ้าเขาช่วยได้เขาจะช่วย
หลังจากเราพอรู้จักพี่คาแวนโดยสังเขปแล้ว เราขอพาท่านผู้ชมตามติดทีมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานมไป เพื่อร่วมแสดงความยินดีกับพี่คาแวน จะเป็นอะไรนั้นตามชมกันครับ
ถามว่าภูมิใจเรื่องภูมิใจนี่ ก็ภูมิใจมากเพราะว่า เราก็ไม่คิดว่าเราจะมีการได้รับรางวัลไม่คิดว่าจะมีการได้รับเสียงตอบรับได้รับการสรรเสริญยอในระดับหนึ่งเพราะว่าเราทำเพราะตั้งใจทำเฉยๆคิดว่าทำในสิ่งที่เราชอบทำในสิ่งที่อยากทำ รางวัลที่ได้มาก็ไม่คาดหวังว่าจะได้ก็ก็ภูมิใจมากๆครับ ครับ
นี่เป็นกล้าของของ
กล้าข้าวครับ
ของพันธุ์อะไรนี่ของพันธุ์อะไรครับ
อันนี้สุพรรณบุรีหนึ่งครับ
อ๋อสุพรรณบุรีหนึ่ง
ที่ ใช่ครับความเด่นของศูนย์ข้าวชุมชนเราก็คือเราใช้นวัตกรรมใหม่ๆมาใช้แล้วก็ทุกวันนี้เรามีปัญหาเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งข้าววัชพืชเนี่ยฉะนั้น ผมก็เลยคิดค้นเรื่องรูปแบบการทำนาดำเข้ามาเพื่อจะชนะพวกนี้ครับ
อืม อืม
หนึ่งทำไงต้นทุนให้ถูกลงสองทำยังไงจะให้วัชพืชพวกนี้หายไปแล้วเราก็ได้ข้าวที่มีคุณภาพมากขึ้นมาสู่เรา
จะจะเห็นได้ว่าก็มีศูนย์ข้าวเมล็ดพันธุ์พันธุ์พืชของเขานมเนี่ยพันธุ์ข้าวของเขานมเนี่ยที่ได้ประสบความสำเร็จได้ที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ จึงเป็นความสำคัญที่จังหวัดเราได้ดำเนินการ จัดตั้งศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวหนึ่งตำบลหนึ่งอำเภอขึ้นนะฮะเพื่อทำให้ ลดต้นทุนการผลิต ของ ชาวนาของเรานะฮะ ขึ้นในในจังหวัดราชบุรีซึ่งคาดว่าเราจะขยายให้ครบทุกอำเภอในสิบอำเภอเนี่ยก็จะทำให้ มีการลดต้นทุนการผลิต นะครับ
แล้วก็
อันนี้ก็เป็นอันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างใช่ไหม
ตัวอย่างเมล็ดพันธุ์ครับ
อันนี้ของของกสุพรรณบุรีหนึ่งหรือกขสามหนึ่ง
ใช่ อันนี้สุพรรณบุรีหนึ่งครับ
อ๋อ คือคือมันจะเม็ดใหญ่นะ
ใช่ครับ
เม็ดใหญ่มันไม่มีเอ่อ
มันจะต้านทานโรคครับเมล็ด
มันไม่เบาแล้วมีความต้านทานโรคสูง
ใช่ครับ
เหตุที่มันต้นต้านทานโรคสูงเนี่ยเราทำยังไง
ไม่ใช่พันธุ์สุพรรณบุรีหนึ่งจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีความต้านทานโรคสูง
อยู่แล้วอ๋อ
ครับมันจุดเด่นของเขาคือ
แล้วก็เหมาะกับการปลูกข้าวในจังหวัดราชบุรี
ใช่ครับ
การแข่งขันที่เราจะปลูกใน Farm Channel เนี่ย
ครับ
เราจะแข่งขันจากจังหวัดอะไรทราบไหม
มีจังหวัดเชียงรายจังหวัดบุรีรัมย์นครศรีธรรมราชอยุธยาและราชบุรีครับมีห้าจังหวัดครับ
มีห้าจังหวัดที่เข้าแข่งขัน
ใช่ครับ
อ๋อครับเราก็จะได้นำ เมล็ดพันธุ์ที่เราได้คัดเราได้ดำเนินการจากภูมิปัญญาของเราเนี่ย
ใช่ครับ
อ่ากอ่ากขสามหนึ่งกับสุพรรณบุรีหนึ่งเนี่ยเข้าเข้าแข่งขันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สำหรับอ่าประธานของศูนย์เมล็ด พันธุ์ข้าวของเขานมเนี่ยก็ได้เป็นที่หนึ่งนะครับ ในปีนี้ ก็ต้องขอชื่นชม ท่านประธานกลุ่มคือคุณคาแวนเนี่ยนะครับซึ่งได้นำ ศูนย์เมล็ดพันธุ์พืชแห่งนี้ของจังของ จังหวัดราชบุรีเนี่ยในเขตของโพธารามเนี่ยได้เป็นได้ที่หนึ่งนะฮะได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ย
ถือว่าเป็นความน่าภาคภูมิใจและร่วมแสดงความยินดีกับศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานมครับที่ได้รับรางวัลมากมายพร้อมทั้งมีประธานศูนย์ที่ไม่หยุดนิ่งพัฒนาสิ่งใหม่ๆสู่ศูนย์ข้าวพวกพี่ๆครับห่วงอะไรพี่ข้าวแวนบ้างไหมครับ
ห่วง ตอนนี้ไม่น่าเป็นห่วงครับเพราะว่าพี่กแวนเขาเก่ง ครับเขาสามารถบริหารตัวเองได้บริหารครอบครัวได้
ถือเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่มีศักยภาพสำหรับทีมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานมอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนั่นเองครับ คุณผู้ชมสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันได้แล้วนะครับ โดยการพิมพ์ เอฟ หนึ่ง เชียงราย เอฟ สอง บุรีรัมย์ เอฟ สาม อยุธยา เอฟ สี่ ราชบุรี และ เอฟ ห้า นครศรีธรรมราช ส่งมาที่หมายเลข สี่สองสอง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ครับ ทุกข้อความของคุณผู้ชมจะถูกนำไปรวบรวมเป็นคะแนนโหวตให้กับผู้เข้าแข่งขันในแต่ละทีม แล้วกลับมาร่วมกันค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบ ครั้งแรกของประเทศไทยได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ในใจเราคิดอยู่แล้วว่าเราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นชุมชนเพื่อเป็นชาวเพื่อชาวบ้านทั่วไป ก็เลยเป็นจุดจุดเริ่มต้นของการตั้งศูนย์ข้าวชุมชนครับ ถามว่าภูมิใจเรื่องภูมิใจนี่ ก็ภูมิใจมากเพราะว่า เราก็ไม่คิดว่าเราจะมีการได้รับรางวัลไม่คิดว่าจะมีการ ได้รับเสียงตอบรับได้รับการสรรเสริญเยินยอในระดับหนึ่งเพราะว่าเราทำเพราะตั้งใจทำเฉยๆคิดว่าทำในสิ่งที่เราชอบทำในสิ่งที่อยากทำ รางวัลที่ได้มาก็ไม่คาดหวังว่าจะได้ก็ก็ภูมิใจมากๆครับ